สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้นะผมจะมาสอนวิธีการนะผมปั้มไลค์รูปภาพนะผมของ ไอ จี นะครับผมก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะใช้งานตัวโปรแกรมนะผมก็ทำตามผมได้เลยนะฮะขั้นตอนแรกนะผมก็ให้เราเลือกรูปภาพที่เราจะใช้งานนะผม ก็โพสต์ลงไปเลยนะฮะ หลังจากที่เราโพสต์รูปภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมก็ให้เราไปที่ Google นะผมพิมพ์คำว่า kmm-th นะฮะแล้วเราก็เข้าสู่เว็บไซต์แรกตรงนี้ได้เลยนะครับผม นี่เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ kmm-th dot com นะผมเป็นเว็บเพิ่มยอดไลค์ยอดผู้ติดตามอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะฮะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกก็สามารถสมัครสมาชิกกันฟรีๆได้เลยนะผม ผมจะลงชื่อเข้าใช้งานรหัสของผมเลยนะฮะ พอเราลงชื่อเข้าใช้งานมาแล้วนะผมให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะฮะเพื่อมาเลือกตรงหมวดหมู่และบริการตรงนี้นะผมอันนี้ก็จะเป็นตัวหมวดหมู่นะครับผมเป็นโปรแกรมต่างๆนะผมเป็นแพลตฟอร์มต่างๆที่เราสามารถใช้งานได้นะผมแล้วก็จะเลือกเป็นบริการของ ไอ จี ตัวนี้นะฮะ หลังจากที่เลือกหมวดหมู่ได้แล้วนะผมขั้นตอนต่อไปนะผมให้เรามาเลือกบริการกันต่อเลยนะผม ในตรงส่วนของบริการตรงนี้นะฮะ เราก็สามารถเลือกใช้งานกันได้ทั้งหมดเลยนะครับผมก็มันก็จะมีหมดเลยนะครับผมที่เป็นโปรแกรมที่เราสามารถเลือกใช้ได้ก็จะมีทั้งปั๊มผู้ติดตามนะผมแล้วก็ปั๊มยอดไลค์นะฮะในตัว ไอ จี นะผมส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่แค่สองอย่างนี้นะครับผมก็คือปั๊มผู้ติดตามกับปั้มไลค์นะฮะ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นตัวนี้ละกันนะผม หลังจากที่เราเลือกหมวดหมู่และบริการได้แล้วนะผมก็คือเราเลือกหมวดหมู่ของแพลตฟอร์มได้นะผมแล้วเราก็เลือกตัวโปรแกรมได้เรียบร้อยแล้วนะผมขั้นตอนต่อไปเขาจะให้เราคัดลอกลิงก์ของโพสต์ที่เราจะใช้ปั๊มมานะฮะ ก็ให้เราไปที่โพสต์ของเราเลยนะผม แล้วก็นี่ครับผมกดคัดลอกลิงก์มาเลยนะฮะ นำลิงก์มาวางไว้ในช่องวางลิงก์ตรงนี้นะผมแล้วเราก็เลือกปริมาณได้เลยครับผม เขาก็จะแจ้งรายละเอียดทั้งหมดไว้ในตัวส่วนตรงนี้นะฮะก็เวลาเฉลี่ยนี้ก็คือเวลาที่ตัวบริการจะทำงานนะผมตัวโปรแกรมมันจะทำงานแล้วก็จ่ายยอดมาให้ครบนะฮะก็คือผู้ติดตามก็จะขึ้นมาแล้วผมไอ้คนกดลงกดไลค์นะครับผมแล้วก็ค่าบริการแค่เพียงยี่สิบบาทเท่านั้นนะผมแล้วกดสั่งซื้อได้เลยฮะ หลังจากที่เรากดสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมมันจะขึ้นว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วแบบนี้นะผมอันนี้จะเป็นใบเสร็จของเราถ้าขึ้นแบบนี้นะผมแสดงว่าเราสั่งซื้อไม่มีปัญหานะฮะที่เหลือเราก็แค่รอยอดไลค์เด้งอย่างเดียวนะครับผม แล้วก็สำหรับตัว ใบเสร็จตรงนี้นะผมมันจะแจ้งตัวเลขรหัสอันนี้นะฮะอันนี้จะเป็นเลขออเดอร์ของเราในกรณีที่เกิดปัญหานะผมเราสามารถนำเลขออเดอร์ตัวนี้ไปติดต่อกับแอดมินของเว็บ เค เอ็ม เอ็ม ให้เขาแก้ปัญหาเราได้นะผมก็ช่องทางการติดต่อก็มีทาง ไลน์ด้วยนะครับผมแล้วก็แอดไลน์ไว้ได้เลยนะฮะ แล้วก็สำหรับอีก อย่างหนึ่งก็คือการเติมเงินนะผมเว็บ เค เอ็ม เอ็ม มีการเติมเงินครบทุกช่องทางเลยนะฮะก็สะดวกช่องทางไหนก็ใช้ช่องทางนั้นได้เลยนะฮะเดี๋ยวเรากลับมาดูที่ตัวโพสต์ของเราก่อนนะผมเดี๋ยวผมจะลองรีดูสักรอบหนึ่งนะฮะ ก็นี่นะครับผม คนถูกใจก็เริ่มเด้งขึ้นมาแล้วนะฮะ ก็สำหรับยอดคนที่เข้ามาถูกใจนะผมมันก็จะค่อยๆไหลไปจนกว่าจะครบตามจำนวนที่เราสั่งไปเลยนะครับผม แล้วก็สำหรับตัวโปรแกรมนี้นะผมมีการแจ้งเตือนอะไรปกตินะผมสำหรับคนที่มากดไลค์เรานะฮะ แล้วก็มีตัวตนนะครับผมสำหรับคนนี้ที่มากดไลค์เราก็สามารถเข้าไปดูโปรฟงโปรไฟล์ได้ปกติเลยนะครับผม ก็ไม่ต้องห่วงเลยนะผมว่า เอ ไอ ของ ไอ จี จะสามารถตรวจสอบ ได้หรือเปล่านะผมตัวโปรแกรมนี้นี่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเพราะว่าเป็นบัญชีที่มีตัวตนกันจริงๆทั้งนั้นนะฮะที่เข้ามาติดที่เข้ามากดถูกใจให้เรานะผมถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะผมสนใจที่อยากจะใช้งานตัวโปรแกรมนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะผมวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ